หว่านละตัวพี่น้องมันสิมอดยอด <laughs> ฝนมันเล่นตลกนำครับ บ่ใช่ปัญหา ไอ้ผมก็ชอบเปียกฝนซะด้วย ว้าวุ่นเลยทีนี้ ครับผม โอ้ ขะมักเขม้นนะครับผม บ่แม่นว่าผมบ่ยกซอยเด้อ เว้ากันไว้ก่อนเด้ ผมยกซอยแล้ว มันเหลือแต่มัดเชือกซื่อๆ ผมสิมากางฮ่มให้เพิ่น
แม่นดอก
ไอ้เราก็ชอบเปียกฝนซะด้วย บอกโยวะ
เราก็ชอบน้ำซะด้วย ผมอยู่นี่เข้าทางเลย
ว้าวุ่นเลย โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีเบิดสุผู้สุคน อยู่กับทีมงานชูโชคครับผม ทีมงานเสี่ยวัดเด้อครับเด้อ โอ้ เปียกมายอด ยกเต็นท์ยกของขึ้นรถ โย อย่าลืมแคร่นะนี่ เปียกครับ ฝนมาแบบแฮง ทีมงานนะครับผม ช่างโยขาไปกะเปียก ขากลับกะเปียก ลำบาก คนหมาน
เราก็ชอบน้ำซะด้วย เป็นไงล่ะ
ไอ้เราก็ชอบชุ่มชื้นซะด้วย
ครับเจ๊ก
มัดยกขึ้น
ไว้ครับ
โอ้ จื้นดีครับผม จื้นดี ในนี้มีเต็นท์ครับ ตัวนี้ได้อยู่บ่นี่ มันจังไหนนี่ คือเสียหอกับขานี่ทีหนึ่งกันวะ ไอ้เชือกตัวมันเองนั่นแหละ มัดเข้ากับขาตัวมันเอง ยก
เราชอบน้ำซะด้วย ไงล่ะ
เปียกหมดยอดครับผม โอ้ย ร่มผมมีเบนซ์ด้วย ซื้อเบนซ์แถมร่ม <laughs> ไอ้เราก็ชอบน้ำซะด้วยครับ สังโย สู้เขาได้สังโย หลังจากไปเรียนอยู่ม.ราชภัฏบุรีรัมย์มานะครับผม แขนขากะสิอ่อนแรงนะจักหน่อย <laughs> ตัวพุ่นนั่งพุ่น เอาแกะสีแดงเลยโย ไอ้แกะเชือกแดงมันเองนั่นแหละ มัดตัวมันเองนั่นแหละ พุ่นครับพี่น้อง โคกหนองนาเฮานะครับ ที่เฮาเห็น เปียกมาหยอดเบิดนะครับผม ชุ่มฉ่ำไปด้วยบรรยากาศของฝนตกเนาะ สถานีต่อไปสุโขทัยครับผม ขออภัยเด้อนะครับผม ทางเจ้าของงานทางอ่างทองและทางสุโขทัยนะครับผม อาจจะไปช้านิดหน่อยนะครับผม เนื่องด้วยสภาพอากาศที่มันบ่ค่อยเป็นใจปานใดนะครับผม แต่ก็บ่ใช่ปัญหาของหมู่เฮาครับผม บ่สามารถห้ามฟ้าห้ามฝนได้ครับผม แต่สามารถนะครับผม บังคับใจเจ้าของได้ว่าเฮาสิอดทนกับสถานการณ์ที่เฮาฮักแบบนี้นะครับผม ไอ้เราก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ โอ้ เปียก ได้การ ไทยอยู่แบกเต็น หมู่เขาพากันไปยกของยกหยังครับ เขามาถ่ายรูปจังใดนี่ <laughs> โอ้ เอาเชือกอีกบ่ สเตย์บ่ หัดลงสิบ่หักโป๊ะบ่ ฮะ เหม็นเหม็นไหม <laughs> ได้กินหรือยัง <laughs> ฮะ กินคุ้นๆเหมือนขนมฮานามิเห็นบ่ <laughs> โอ้พี่น้อง
เบียร์ที่นอก
โอ้ผู้สาวห้ามอ่านกินซังโยเด้นี่กล้ามขึ้นแล้วข้างหลังนี่ขนาดเสื้อเปียกๆเอ้ย แต่ก่อนไปเล่นกล้ามมาแม่นบ่
บอครับเบรกเสียมนี่แหละครับเบรกเตียงนี่แหละ
โอ้
เบรกเต้นๆนะครับไม่มีอะไรครับ
เจ้า บ่หยังเด้แบกเสียมเก่าอันนั้นน่ะนะบักหนักๆกันนะกล้ามขึ้นเลย ฮะ ซื้อแควแล้วสั่งศูนย์เอามาให้เลย มีแต่อันนั้นแหละ
ฮะ
มีแต่อัน
แต่ดัด อ่ะซื้อข้างนอกก็ได้
แควนอกบ่
เหมือนเอาไว้ที่มัน
โอ้
ปากมันบานๆแบบยืดเนี่ย
บ่ได้สาระนะครับซักอยู่
ไอโคนมันน้อยๆปากมันบานเหมือน
แบบนี้ แบบนี้บ่ไอ้เอียงแบบนั้นบ่
เลย
แบบไอ้แนวเสีย
นั่นแหละนั่นแหละใครโนเซ่อะ
แบบแนวเสียอันบ่
ครับ
มันบ่มีดอก ฟัน200มันมีแค่
เริ่มเยี่ยมน่ะ
มันมีหลายอันแค่ตัวแหลมมันแหละ
นั่นแหละตรงๆ แต่แบบคงเจ้าเต็มใจบ่เอาเด้อ
มีแต่แบบนั้นล่ะ
บ่หรอก
ก็ standard มีแต่แบบนั้นไปถามมาแล้ว
ศูนย์ไม่เอา ศูนย์บ่ซื้อ
เอ้าล้างดีๆล้างมือล้างไม้ล้างมือนะครับผมไปจับเสือกเสือ <laughs> บอกแล้วอันเหม็น <laughs> ผมจับกำขึ้นมาเต็มมือเลยไหลโจกหอดศอกคือกินอีหยังวะ <laughs> โอ้ขอบคุณทีมงานเสียวัดนะครับเด้อนะครับขอบคุณไอจอยนะครับผมมาหาผมเทื่อแรกก็ลำบากเลย <laughs> ปกติต้องเป็นแอดดีได้นี่ <laughs> แอดดีหลอดโต คันไอแอดดีเบิ่งคลิปนี้อยู่นะครับผม
ครับ
โยจากล้อจากพื้นขึ้นไปถึงจุดสูงสุดมันกี่เมตรนะ
จากหนึ่งนู่นครับ
จักเมตรไอ้เคยวัดบ่ครับ มัน ตามทางสิไปลงอ่างทองมันสิมีลอดสะพานเมตรมันบ่น่าจะวิดดอกเนาะตัวนี้ ลอดสะพานมันได้แค่4 เมตรไหม
โอ้ ทีนี้
เลยเนาะ
ไม่ได้หรอ
แท่นมันก็เมตรยี่แล้วนะแท่นเตี้ยนี่ เห็นบ่ครับ
บ่เตี้ยได้ครับอันนี้แท่นสูง
อันนี้แท่น
นี่
บ่
ไม่ใช่มันของพี่เอ็ดดี้ได้นี่
บ่
ตัวนี้มันแท่นสูงเพราะว่าหางนี่
รถหัวไปใส่ครับ
ฮะ
หัวไปใส่ ก็เป็นหลัง
แท่นก็มาตัวว่าเอาไปเพื่อเรียนดู
สงสัยอาจสิได้ไปอ้อมไกลอยู่เด้อครับ ถนนเอเชียไหม แต่ก็บ่เป็นหยัง
นะครับแกผมใจทำกิโลก่อน
<laughs> บ่เป็นหยังผมเหมาเสียวัดไปแล้ว แล้วแต่สิแลนแล้ววะเจ้าแลนไปโหลดแล้ววะ <laughs> นี่ครับโอ้ยผ่าสังโยมาลำบากทีเดียว
แม่เห็นแม่ด่าแล้ว
อุ้ยรอแถวมาเอาไหมมึงเถอะ โอ้ขาวมากเลยมุมนี้ <laughs> แสงได้อีกลูกหนึ่ง3 2 1ไม่ต้องใช้ครีม
จัดไป เอาครีมทิ้งเส้นไทยตะกร้า
เออเอาทีมให้หมด กำลังมัดเต็นครับกำลังมัดเต็น ข้าวหนึ่ง นะครับพอขึ้นแล้วปุ๊บฝนกระซ่า บ่ไปใส่เด้อว่าเต็นกันนะที่จริงโยนอนเป็นอย่างนี้ก็ได้ได้อยู่ <laughs> จ้างนอนไปนี่เอา
แยกเขาอีกก็ได้ครับมันรวม
ฮะ
มันรวมตัวนี้แยกเขาอีกก็ได้
แยกอันไหนครับ
ตัวพุ่น
แยก
ว่าตัว
โอ้แยกแล้วครับ
มันรวม
รวมรวมแยกเหรอ
ได้บินมาสิก็ได้
ดูพี่บอก
เออนั่นละ
เดี๋ยวรอจังหน่อยเนาะ
แยกไปแยกไปขาเตียงขาเตียงหลุด โอ้กลับแล้วเด้อครับผม กลับจากไอ้หยังเกาะแปลงโคกสูงครับผมแปลงโคกสูงกลับแล้ว เดินทางกันต่อนะครับ โอ้ ถามเขาหู มาคอมเมนต์แฮะ นะครับ <laughs> ขึ้นรถแล้วมันก็เศร้า
เมาน้ำพร้อมทางแต่ทางแต่โม
เบาเด้ออ้ายเบาเด้อเบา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 มันบ่ไปไสเด้อครับ
โอ้ โอเค
เดี๋ยวมันสิขาเตียงหลุด <laughs>
เตียงพันล้านเด้อ
เตียงนี่หลายล้านเด้อครับนี่
ว่าจะได้มาหลายล้านนี่
บ่หมายถึงว่าไปถามหาน่ะหลายล้านกว่าสิได้เตียงตัวนี้มา
หลายล้านเลย
เรียบร้อย เช็คความเรียบร้อยครับอีกรอบหนึ่ง
อันนี้สลักอิหยังครับนี่
ไว้ก็ไว้ปูนขานี่ครับ
เพิ่นน่าสิได้ไปอ้อมไกลเติบนะครับโอ้
หางมันยังยาวเลย
แท่นมันสูงเนาะ
แม่นครับยังยาวเลย โอ้หาง3เมตร50ไหมนี่4 เมตร
<laughs> น่าจะเลยปะ
4 เมตร
ฮะ
มันเป็นพับตรงนู้นไงมันเลยยาว
อาจจะเกิน มันสูงเนาะ
พับตรงนู้นไม่ยาวหรอกแต่ถ้ายืนเนี่ยยาว
ไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายอีกคลิปหนึ่งไปพ้ออีกคลิปหนึ่งใน YouTube ด้วยครับเพื่อตามไปเด้อ สิถ่ายแนวนอนไปลง YouTube แล้วครับผม